อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เช้านี้พ่อพงษ์พอเพียงมาสวนแต่เช้านะครับ มาขุดหัวดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งส่งให้ลูกค้าตามออเดอร์นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับสองข้างทางนะครับ ระหว่างเสาแก้วมังกรที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ทั้งสองฝั่งนี่พ่อพงษ์จะปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ไว้ทั้งสองฝั่งข้างทางเลยนี่ครับ วันนี้พ่อพงษ์ก็มาทำการขุดนะครับ ขุดหัวดอกกระเจียวเนี่ยนะครับ แถวนี้นะครับมีปลูกไว้สองแถวนะครับ คู่กันเลยนะครับ คู่กันเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นดอกกระเจียวสองแถวนะครับ คู่กัน แต่ว่าพ่อพงษ์ขุดพ่อพงษ์จะขุดแต่แถวในนะครับ นี่แถวในนะครับ ส่วนแถว รอบนอกนะครับ ที่ติดถนนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือถนนนะครับ ถนน ระหว่างสวนนะครับ แถวนี้พ่อพงษ์ยังไม่ได้ขุดนะครับ นี่ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะขุดแต่แถวในนะครับ แถว ริมเรายังไม่ได้ขุดนะครับ นี่ครับ วันนี้พ่อพงษ์ก็มาทำการขุดนะครับ คือช่วงนี้เป็นเวลาที่เหมาะมากสำหรับการปลูกดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยเป็นดอกกระเจียวที่กินอร่อยมากนะครับ กินได้ทั้งสดแล้วก็สุกนะครับ ไม่เผ็ดไม่เฟื่อนนะครับ พ่อพงษ์ก็ จะขุดส่งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้ถ้าเราเอาไปปลูกนะครับ ภายในเดือน นี้นะครับ เมษานะครับ เมษาพฤษภานี่เราก็ได้กินแล้วนะครับ ก็คือดอกกระเจียวก็จะเกิด นะครับ คือปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ นี่ครับ วันนี้พ่อพงษ์ก็ขุดได้นะครับ อยู่ในตะกร้าเนี่ยนะครับ นี่ครับ มีออเดอร์มาเราถึงจะมาขุดครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชม นะครับ การปลูกก็ปลูกง่ายนะครับ ถ้าเกิดเลย เดือนพฤษภาคมไปแล้วเนี่ยนะครับ เลยเดือนเมษายนนะครับ คือเข้าสู่เดือนพฤษภาแล้วอะครับ ดอกกระเจียวก็จะเกิดนะครับ ก็จะเกิดหน่อขึ้นมาคราวนี้การปลูกเราก็จะปลูกด้วยหน่อ หรือว่าบางคนก็จะปลูกด้วยที่เขาไปเพาะใส่ในถุงชำไว้แล้วนะครับ ต้องปลูกแบบนั้นนะครับ การปลูกแบบหัวนี่นะครับ ก็จะปลูกได้ก็คือช่วง เดือนมีนาเมษานี่แหละนะครับ เหมาะที่สุดในการปลูกนะครับ ฉะนั้นถ้าใครต้องการปลูกก็ สั่งได้ในช่วงนี้นะครับถ้าเลยเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยดอกกระเจียวโผล่ดินขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับหน่อโผล่ดินขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะไม่ขุดแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมีแต่แยกหน่อขายนะครับผม ครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 065-306-5171 นะครับ 065-306-5171 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับแอด มาแล้วก็ทักเข้ามานะครับเข้ามาคุยกันได้นะครับมาสอบถามได้นะครับทั้งวิธีการปลูกนะครับก็เข้ามาสอบถามได้ นี่ครับคือหัวกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งทั้งหมดนะครับที่พ่อพงได้ขุดในวันนี้นะครับ นี่แหละครับทั้งหมดเลยนะครับ เช้านี้นะครับมาขุดแต่เช้าเลยนะครับเพื่อว่าจะส่งให้ลูกค้านะครับ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณ15กิโลนะครับท่านผู้ชม นะครับเนี่ย4ตะกร้าเนี่ยนะครับก็ได้ประมาณ15กิโลนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการแพ็คแล้วก็ช่วงบ่ายก็ จะนำไปส่งให้กับ ลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าบางท่านก็ ต้องการหัวสดๆแบบนี้ขุดใหม่ๆแบบนี้นะครับคือบางคนเนี่ยนะครับเขาเคยสั่งซื้อจากที่อื่นแล้ว เป็นหัวดอกกระเจียวที่เขาขุดไว้หลายวันแล้วบางทีมันก็จะเหี่ยวแห้งก็มีนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ หัวดอกกระเจียวนะครับ นี่ครับมันจะมีตุ้มอยู่นะครับตุ้มนี้คือน้ำนะครับหล่อเลี้ยงหัว ให้มีชีวิตอยู่ได้นะครับถึงขุดไว้นานก็ไม่เสียนะครับการเก็บนะครับถ้าเราจะเก็บไว้นานเนี่ยเราก็ เก็บใส่ ถุงปุ๋ยก็ได้นะครับเอาผ้าห่อนะครับเอาผ้าห่อแล้วก็หรือว่าแล้วก็เก็บใส่ในตะกร้าก็ได้นะครับใส่ในตะกร้าแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ผ้าห่อไว้นะครับคลุมไว้ก็ได้นะครับเอาใส่ไว้ในถุงปุ๋ยก็ได้นะครับก็จะเป็นการ เก็บหัวดอกกระเจียวไว้ ได้นานนะครับถ้าเราไม่มีเวลาปลูกนะครับ ก็เก็บไว้แล้วก็ หน่อก็จะงอกขึ้นมาได้นะครับเพราะว่ามันมี นี่ครับ ตุ้มนะครับตุ้มเก็บน้ำนะครับหล่อเลี้ยงหัวอยู่นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงว่าเราเอาไปแล้วไม่มีเวลาปลูกก็ปลูกตอนไหนก็ได้นะครับ คือให้มันทันช่วงที่ฝนจะมานะครับถ้าเราปลูกเร็วเราก็ได้รับประทานเร็วนะครับนี่ครับการปลูกนะครับเราก็ปลูกเป็นเง่าแบบนี้นะครับ เลยก็ได้นะครับปลูกเป็นเง่าแบบนี้เราก็จะได้ฟอร์มกอใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับเราจะได้ มีดอกกระเจียวรับประทานทันทีเพราะหน่อมัน ที่แทงออกมาขาวๆเนี่ยเป็นดอกนะครับท่านผู้ชมออกมาเนี่ยจะเป็นดอกดิน นะครับแรกๆเนี่ยนะครับจะไม่มีใบนะครับเป็นดอกออกมาเลยถ้าเราต้องการหลายๆต้นเราก็หักเป็นแง่งเป็นแง่งเป็นแง่งนะครับอย่างหัวนี้ได้ประมาณ 5-6 แง่งนะครับ แล้วก็หักเป็นแง่งเป็นแง่งปลูกนะครับก็จะได้หลายหลุมนะครับแต่ว่าต้นมันจะได้ต้นเล็กนะครับการให้ผลผลิตภายในปีนี้ก็จะช้านะครับ ก็อาจจะเป็นปลายปลายปีโน่นเราถึงจะได้ กินดอกกระเจียวนะครับ แต่ว่าถ้าเราปลูกเป็นฟอร์มกอ หัวแบบนี้นะครับ จะได้กินทันทีเลยปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับ ท่านผู้ชม ปลูกใส่วงล้อซีเมนต์ก็ได้นะครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ